วิธีการดูแลคิ้วหลังสักให้สีติดดีสีสวยมี ห้า ข้อง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง สักคิ้วแล้ว พยายามหลีกเลี่ยงอย่าให้คิ้วโดนน้ำนะคะ เวลาล้างหน้าให้ใช้วิธีใช้ฟองน้ำชุบน้ำหรือสำลีชุบชุบน้ำเช็ดหน้าเอานะคะ ฟอกสบู่ก็เว้นคิ้วนิดนึงนะคะ หรือถ้าโดนน้ำจริงๆ ก็รีบใช้ สำลีชุบน้ำเกลือเช็ดออกค่ะ ไม่มีปัญหาโดนนิดหน่อยได้นะคะ ข้อที่สอง ห้ามแกะห้ามแคะห้ามถูรุนแรงจนสะเก็ดหลุด โดยที่มันไม่ได้หลุดเองนะคะ ห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ ระยะเวลาที่สะเก็ดหลุดเนี่ยจะประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน ฉะนั้นอดทนนิดนึงนะคะ มันจะค่อยๆหลุดออกเป็นแผ่นบางๆนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ อย่ามือบอนนะคะ ข้อที่สาม ห้ามรับประทานอาหารแสลงเหล้าเบียร์ของหมักดอง พวกอาหารแสลงเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อเป็นหนองได้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นแผลเป็นนะคะ อดทนไว้ก่อนแค่สัปดาห์เดียวเองค่ะ ข้อที่สี่ ทาครีมบำรุงเช้าเย็นค่ะ ครีมบำรุงอาจจะเป็นวาสลีนก็ได้นะคะ ทาบางๆนะคะ อย่าทาเยอะจนเยิ้มนะ หรือบางคนไม่ทาก็ยังได้นะคะ เพราะว่าผิวแข็งแรงดี ไม่ทาก็ไม่เป็นไรไม่ซีเรียสนะคะ แต่ถ้าจะทาก็ทาบางๆพอนะคะ ข้อสุดท้ายข้อที่ห้าค่ะ บางคนบอกว่าสักคิ้วแล้วรู้สึกสีมันติดไม่ทนติดไม่เข้มพอไม่สะใจพอ ครบหนึ่งเดือนแล้วค่อยมาเติมซ้ำได้ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดำไปก็แก้ได้เหมือนกันค่ะ ก็รอครบหนึ่งเดือนเหมือนกันก็มาสักสีแก้ได้นะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีคิ้วใหญ่เกินไป หรือคิ้วแบบดูไม่ใช่คิ้วอะไรแบบนี้ก็ต้องมาลบนะคะ ก็ใช้เวลารอหนึ่งเดือนเช่นกันนะคะ ฉะนั้นการดูแลหลังสักไม่ได้ยากเลยนะคะ ห้าข้อง่ายๆนะคะ ถ้าช่างสักคิ้วเขาสักคิ้วให้สวยแล้ว เราแค่มีหน้าที่ดูแลแผลหลังสักให้ดีนะคะ ตามนี้ห้าข้อสีก็จะสวยติดดีแล้วก็คิ้วสวยอย่างแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ